สำหรับเลเวลสองนี้นะครับ ผมก็แนะนำว่ายังไงดูเลเวลศูนย์กับเลเวลหนึ่งมาก่อนนะครับ แล้วก็ฝึกท่าตามนั้นให้ได้เยอะๆหน่อย สำหรับเลเวลสองนี้จะเพิ่มความสามารถในการเคลื่อนไหว และเพิ่มพละกำลังออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ มีการเคลื่อนไหวที่ซับซ้อนมากขึ้น สำหรับท่าแรกคือท่า inchworm ท่านี้นะครับ ให้เราค่อยๆก้มแตะพื้นนะครับ แล้วพอสุดหย่อนขาลงเล็กน้อย แล้วค่อยๆเดินไปข้างหน้าด้วยมือเนี่ยทีละก้าว ไปจนถึงท่า push up plank นะครับ แล้วก็ค่อยๆเดินกลับมา ท่านี้เพิ่มพละกำลังทั้งคอ upper body และเพิ่มความยืดหยุ่นไปด้วยกันเลยครับ ค่อยๆลุกนะครับ ต่อไปสำหรับท่า hip flexor and hamstring stretching combo นะครับ ท่านี้ให้เราก้าว long lunge ไปข้างหน้า ดันก้นไปข้างหน้าก่อนนะครับ กระดกสะโพกไปข้างหน้าเล็กน้อย สะโพกตรง แล้วก็ค่อยนั่งไปข้างหลังเพื่อยืด hamstring ตามในคลิปเลยนะครับ ถ้าไม่ไหวนะครับ ความยืดหยุ่นน้อยก็เอาเท่าที่ไปถึงก็พอ ไม่จำเป็นต้องไปพยายามง้างมันนะครับ ทำบ่อยๆ เดี๋ยวดีขึ้นเอง ต่อมาที่ท่า Spider-Man Thoracic Spine Rotation นะครับ ท่านี้ให้เราก้าวขามาด้านข้างหัวไหล่หนึ่งข้างนะครับ กดสะโพกลง แล้วเปิดขาออกเล็กน้อย เท้าแตะพื้นตลอดเวลา มองตามปลายมือไปบิดตัวลงแล้วเปิดตัวขึ้น ตามในคลิปนะครับ แขนอีกข้างหนึ่งล็อกเอาไว้และดันลงพื้นตลอดเวลา ท่านี้เพิ่มความสามารถในการบิดของลำตัวช่วงบนและกระดูกสันหลังนะครับ เพิ่มความสามารถในการเคลื่อนไหว มาต่อที่ท่า reverse lunges หรือ backward lunges นะครับ ท่านี้อยากให้ฝึก split squat มาก่อนแล้ว อย่าลืมนะครับ เข่ากับเท้าตรงกันเสมอ เอวตรงนะครับ ถอยขาและย่อเข่าลงทันที ท่านี้ก็คือเราจะไม่ได้อยู่กับที่แล้วนะครับ เราจะเริ่มมีการถ่ายเท ซี จี หรือ Center of Gravity ของร่างกายนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่ต้องระวังคือระวังอย่าเท้าซ้อน จะทำให้ทรงตัวยากครับ มีแกประหว่างเท้าเล็กน้อย ถอยขาย่อเข่าขึ้นมายืนทันทีปุ๊บ ทีนี้หากใครชำนาญแล้ว ลอง challenge ในการแทงเข่าขึ้นตอนยืนนะครับ ขึ้นมายืนขาเดียวแบบนี้ ค่อยทำช้าๆนะครับ พอชำนาญขึ้นลองทำให้เร็วขึ้น หยุดให้ได้หนึ่งจังหวะตอนขึ้นนะครับ ลง ขึ้น ลง แบบในคลิปนะครับ ถัดมาที่ท่า shoulder touch นะครับ ท่านี้อยู่ใน push up plank position เพราะฉะนั้นอยากให้ฝึก push up plank มาให้ได้สักหนึ่งนาทีแล้วนะครับ ท่านี้จะเพิ่มพละกำลังของหัวไหล่และสะบัก เพราะฉะนั้นเวลาฝึกพยายามรักษาความมั่นคงของไหล่และสะบัก และแกนกลางเอาไว้ ไม่ให้ตัวหมุนแบบในคลิปแบบนี้นะครับ ถัดมาที่ท่า mountain climber แบบช้าๆ หรือ slow mountain climber นะครับ ท่านี้เหมือนกันพยายามรักษาแกนกลางให้มั่นคงเอาไว้ ออกแรงไปที่ก้นและสะโพกนะครับ รักษาให้ตัวไม่หมุน ค่อยๆทำช้าๆนะครับ ดึงเข่าเข้าหาหน้าอกแบบนี้ ซ้ายขวาสลับกันไปเรื่อยๆนะครับ ถัดมาที่ท่า twist คราวนี้เราจงใจหมุนเองเลยนะครับ แทงเข่าและบิดลำตัว ฝึกการบิดของลำตัวไปนะครับ ก็จบสำหรับเลเวลสองนะครับ อย่าลืมฝึกซ้อมกันเรื่อยๆนะครับ